ชอบอะไร แล้วก็แสดงตัวตนของเราออกมาอย่างนั้น นี่จะเป็นการแสดงตัวตนได้ดีที่สุด แสดงสิ่งที่เรารัก แสดงสิ่งที่เราชอบ มันก็จะไปได้ดี พี่ๆน้องๆทุกคนลองกลับไปคิดดูนะคะ แล้วก็หาตัวตนของตัวเองให้เจอเร็วที่สุดความสุขนะคะ คนดูเขาก็จะรู้เองแหละค่ะว่า เขาก็จะได้รับความสุขนั้นไปด้วย ถ้าเราและทำแล้วเราไม่สบายใจ มีความอึดอัด นั่นไม่พี่ๆน้องๆทุกคนลองกลับไปคิดดูนะคะ แล้วก็หาตัวตนของตัวเองให้เจอเร็วที่สุดตนของเราให้เจอโดยเร็วนะคะว่าเราถนัดเรื่องอะไร เราชอบเรื่องอะไร เรารักที่จะทำอะไร แล้วเมื่อเราพูดเรื่องอะไรเราจะพูดได้คล่องแคล่วไม่ติดขัด เราจะมีวิธีการสร้างตัวตนของเราได้อย่างไร ก็กลับมาพบกับพี่ๆน้องๆชาวครีเอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชอบอะไร แล้วก็แสดงตัวตนของเราออกมาอย่างนั้น นี่จะเป็นการแสดงตัวตนได้ดีที่สุด แสดงสิ่งที่เรารัก แสดงสิ่งที่เราชอบ มันก็จะไปได้ดี แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อประโยชน์ของผู้ที่จะมาดูเรานะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้ค้าของเราอย่างไร ให้คนเข้ามาซื้อได้ เช่นเดียวกับเรานะคะ เรามาเป็นครีเอเตอร์ตัวเราเองนี่แหละคือสินค้าเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วทำยังไง เพราะฉะนั้นถามตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร รักอะไร รักที่จะทำอะไร ทำสิ่งนั้นได้นานๆ แล้วก็ตลอดไป อันนี้แหละก็คือการสร้างตัวตนที่ถูกต้องนะชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิม กลุ่มเป้าหมายใหม่หรือเพื่อนของเราก็ตามนะคะ เราต้องแสดง เราต้องทำตัวเราให้เป็นชอบอะไร แล้วก็แสดงตัวตนของเราออกมาอย่างนั้น นี่จะเป็นการแสดงตัวตนได้ดีที่สุด แสดงสิ่งที่เรารัก แสดงสิ่งที่เราชอบ มันก็จะไปได้ดี คือการทำยังไงจะให้ทุกคนจำเราได้ ทำยังไง หาตัวตนให้เจอเร็วๆนะคะ ความสุขนะคะ คนดูเขาก็จะรู้เองแหละค่ะว่า เขาก็จะได้รับความสุขนั้นไปด้วย ถ้าเราและทำแล้วเราไม่สบายใจ มีความอึดอัด นั่นไม่ชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิม กลุ่มเป้าหมายใหม่หรือเพื่อนของเราก็ตามนะคะ เราต้องแสดง เราต้องทำตัวเราให้เป็นคือ การทำยังไงจะให้ทุกคนจำเราได้ ทำยังไงคนของเราให้เจอโดยเร็วนะคะว่าเราถนัดเรื่องอะไร เราชอบเรื่องอะไร เรารักที่จะทำอะไร แล้วเมื่อเราพูดเรื่องอะไรเราจะพูดได้คล่องแคล่วไม่ติดขัด เรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการทำอาหาร เรื่องของการกิน เรากินบางคนก็กินได้อร่อยมาก กินจนทำให้เราอยากกินตนของเราให้เจอโดยเร็วนะคะว่าเราถนัดเรื่องอะไร เราชอบเรื่องอะไร เรารักที่จะทำอะไร แล้วเมื่อเราพูดเรื่องอะไรเราจะพูดได้คล่องแคล่วไม่ติดขัด เรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการทำอาหาร เรื่องของการกิน เรากินบางคนก็กินได้อร่อยมาก กินจนทำให้เราอยากกินที่สุด แล้วก็จะได้อยู่ได้ยาวๆนะคะ คนดูเราก็จะได้รับประโยชน์จากการที่เราแสดงตัวตนของเราออกมานะคะ อันนี้ก็ฝากเราถึงจะสร้างตัวตนให้ทุกคนจำเราได้ว่า ถ้าเรามาดูคนนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไร จากเรื่องที่เขาพูด เขามีความถนัดเรื่องอะไรนะคะ แล้วเราถึงจะสร้างตัวตนให้ทุกคนจำเราได้ว่า ถ้าเรามาดูคนนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไร จากเรื่องที่เขาพูด เขามีความถนัดเรื่องอะไรนะคะ แล้วเสนอ เรื่องราวต่างๆที่เราถนัดนะคะ ที่เราถนัดที่เรามีความรู้นำมา สู่สายตาพี่น้องประชาชนสาธารณเราถึงจะสร้างตัวตนให้ทุกคนจำเราได้ว่า ถ้าเรามาดูคนนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไร จากเรื่องที่เขาพูด เขามีความถนัดเรื่องอะไรนะคะแล้วตนของเราให้เจอโดยเร็วนะคะว่าเราถนัดเรื่องอะไร เราชอบเรื่องอะไร เรารักที่จะทำอะไร แล้วเมื่อเราพูดเรื่องอะไรเราจะพูดได้คล่องแคล่วไม่ติดขัด มันก็จะทำได้ดี แล้วที่สำคัญเรามีความสุข เมื่อเรานำเสนออย่างมีความ เราจะมีวิธีการสร้างตัวตนของเราได้อย่างไร ก็กลับมาพบกับพี่ๆน้องๆชาวครีเอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อประโยชน์ของผู้ที่จะมาดูเรานะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้ทางใดทางหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของ การ ค้าขายก็ได้ เรื่องของ <coughs> การนำเสนอเรื่องค้าของเราอย่างไร ให้คนเข้ามาซื้อได้ เช่นเดียวกับเรานะคะ เรามาเป็นครีเอเตอร์ตัวเราเองนี่แหละคือสินค้าเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วทำยังไงเสนอ เรื่องราวต่างๆที่เราถนัดนะคะ ที่เราถนัดที่เรามีความรู้นำมา สู่สายตาพี่น้องประชาชนสาธารณสุขนะคะ คนดูเขาก็จะรู้เองแหละค่ะว่า เขาก็จะได้รับความสุขนั้นไปด้วย ถ้าเราทำแล้วเราไม่สบายใจ มีความอึดอัดนั่นค้าของเราอย่างไร ให้คนเข้ามาซื้อได้ เช่นเดียวกับเรานะคะ เรามาเป็นครีเอเตอร์ตัวเราเองนี่แหละคือสินค้าเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วทำยังไงให้เวลานะคะทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะ ดังดีภายในวันเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนของเราก็คือความสุขนะคะ คนดูเขาก็จะรู้เองแหละค่ะว่า เขาก็จะได้รับความสุขนั้นไปด้วย ถ้าเราทำแล้วเราไม่สบายใจ มีความอึดอัดนั่นไม่ชอบอะไร แล้วก็แสดงตัวตนของเราออกมาอย่างนั้น นี่จะเป็นการแสดงตัวตนได้ดีที่สุด แสดงสิ่งที่เรารัก แสดงสิ่งที่เราชอบ มันก็จะไปได้ดี เพราะฉะนั้นถามตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร รักอะไร รักที่จะทำอะไร ทำสิ่งนั้นได้นานๆ แล้วก็ตลอดไป อันนี้แหละก็คือการสร้างตัวตนที่ถูกต้องเสนอ เรื่องราวต่างๆที่เราถนัดนะคะ ที่เราถนัดที่เรามีความรู้นำมา สู่สายตาพี่น้องประชาชนสาธารณชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิม กลุ่มเป้าหมายใหม่หรือเพื่อนของเราก็ตามนะคะ เราต้องแสดง เราต้องทำตัวเราเป็นที่เป็นตัวตนของเรานะคะ คนดูเขาจะได้ประโยชน์อะไร เราก็นำเสนอออกไป ถ้าเราทำเรื่องราวที่เราถนัดที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็ต้องหาตัวตนตัวเองให้เจอเร็วๆนะคะ เลือกสักตาม องค์ประกอบก็มีหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้น เรา ไปสำรวจตัวเองให้เร็วที่สุดว่าเรา สินค้านะคะ ถ้าสินค้าดี สินค้ามันขายตัวมันเองได้นะคะ ไม่ต้องมีการโฆษณาใดๆทั้งสิ้น แต่ทำยังไงถึงจะไปจุดนั้นได้ มันก็ต้องใช้ชน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเดิม กลุ่มเป้าหมายใหม่หรือเพื่อนของเราก็ตามนะคะ เราต้องแสดง เราต้องทำตัวเราเป็น เพราะฉะนั้นถามตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร รักอะไร รักที่จะทำอะไร ทำสิ่งนั้นได้นานๆ แล้วก็ตลอดไป อันนี้แหละก็คือการสร้างตัวตนที่ถูกต้อง แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อประโยชน์ของผู้ที่จะมาดูเรานะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้เขานำเสนอเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนของเราก็คือ การนำใช้เวลานะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะ ดังดีภายในวันเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนของเราก็คือพี่ๆน้องๆทุกคนลองกลับไปคิดดูนะคะ แล้วก็หาตัวตนของตัวเองให้เจอเร็วที่สุด มันก็จะทำได้ดี แล้วที่สำคัญเรามีความสุข เมื่อเรานำเสนออย่างมีความสุข หาตัวตนให้เจอเร็วๆนะคะ คือการทำยังไง จะให้ทุกคนจำเราได้ ทำยังไง เราจะสร้างตัวตนของเราได้ยังไง ให้ทุกคนจำเราได้ เหมือนกับเรามีสินค้าตัวหนึ่งนะคะ เราจะนำเสนอ สินค้าเราถึงจะสร้างตัวตนให้ทุกคนจำเราได้ว่า ถ้าเรามาดูคนนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไร จากเรื่องที่เขาพูด เขามีความถนัดเรื่องอะไรนะคะเล่าตนของเราให้เจอโดยเร็วนะคะว่าเราถนัดเรื่องอะไร เราชอบเรื่องอะไร เรารักที่จะทำอะไร แล้วเมื่อเราพูดเรื่องอะไร เราจะพูดได้คล่องแคล่วไม่ติดขัด เราจะสร้างตัวตนของเราได้ยังไง ให้ทุกคนจำเราได้ เหมือนกับเรามีสินค้าตัวหนึ่งนะคะ เราจะนำเสนอ สินค้าของเราอย่างไร ให้คนเข้ามาซื้อได้ เช่นเดียวกับเรานะคะ เรามาเป็นครีเอเตอร์ตัวเราเองนี่แหละคือสินค้าเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วทำยังไงคือการทำยังไง จะให้ทุกคนจำเราได้ ทำยังไงที่เป็นตัวตนของเรานะคะ คนดูเขาจะได้ประโยชน์อะไร เราก็นำเสนอออกไป ถ้าเราทำเรื่องราวที่เราถนัดที่เราชอบนะคะ เขานำเสนอเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนของเราก็คือ การนำสินค้านะคะ ถ้าสินค้าดี สินค้ามันขายตัวมันเองได้นะคะ ไม่ต้องมีการโฆษณาใดๆทั้งสิ้น แต่ทำยังไงถึงจะไปจุดนั้นได้ มันก็ต้องใช้เราถึงจะสร้างตัวตนให้ทุกคนจำเราได้ว่า ถ้าเรามาดูคนนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไร จากเรื่องที่เขาพูด เขามีความถนัดเรื่องอะไรนะคะแล้วไม่ใช่ทางของเราแล้วรีบเปลี่ยนนะคะ หาทางของเราให้เจอเร็วๆ การหาทางของเราเจอก็คือ การแสดงตัวตนของเราอย่างชัดเจนนะคะ ชอบอะไร แล้วก็แสดงตัวตนของเราออกมาอย่างนั้น นี่จะเป็นการแสดงตัวตนได้ดีที่สุด แสดงสิ่งที่เรารัก แสดงสิ่งที่เราชอบ มันก็จะไปได้ดี เพราะฉะนั้นถามตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร รักอะไร รักที่จะทำอะไร ทำสิ่งนั้นได้นานๆ แล้วก็ตลอดไป อันนี้แหละก็คือการสร้างตัวตนที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็จะได้อยู่ได้ยาวๆนะคะ คนดูเราเขานำเสนอเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนของเราก็คือ การนำสินค้านะคะ ถ้าสินค้าดี สินค้ามันขายตัวมันเองได้นะคะ ไม่ต้องมีการโฆษณาใดๆทั้งสิ้น แต่ทำยังไงถึงจะไปจุดนั้นได้ มันก็ต้องใช้เราถึงจะสร้างตัวตนให้ทุกคนจำเราได้ว่า ถ้าเรามาดูคนนี้เราจะได้รับประโยชน์อะไร จากเรื่องที่เขาพูด เขามีความถนัดเรื่องอะไรนะคะแล้วไม่ใช่ทางของเราแล้วรีบเปลี่ยนนะคะ หาทางของเราให้เจอเร็วๆ การหาทางของเราเจอก็คือ การแสดงตัวตนของเราอย่างชัดเจนนะคะ ชอบอะไร แล้วก็แสดงตัวตนของเราออกมาอย่างนั้น นี่จะเป็นการแสดงตัวตนได้ดีที่สุด แสดงสิ่งที่เรารัก แสดงสิ่งที่เราชอบ มันก็จะไปได้ดี เพราะฉะนั้นถามตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร รักอะไร รักที่จะทำอะไร ทำสิ่งนั้นได้นานๆ แล้วก็ตลอดไป อันนี้แหละก็คือการสร้างตัวตนที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็จะได้อยู่ได้ยาวๆนะคะ คนดู